พี่ย่างั้นงั้นไปเลยเนาะวาเลนไทน์นี้หวานมาก
เอ
ที่ผ่าน
อ๋อ
อ
มา
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการระดับประเทศค่ะ
ก็ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วปกติพี่แบร์เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้เขาเก็บได้ดีมาก
อืม
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะว่า
เออ
เขาขึ้นบิลบอร์ด
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนอะพี่คะ
ค่ะ ก็ก็ก็แบบ
ตื่นเต้นช็อก
ตอนแรกตอนแรกอะค่ะหนูถ่ายละครอยู่ แล้วทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดทุกคนก็แซวเรื่องบิลบอร์ดบิลบอร์ดหนูก็ไม่เข้าใจว่าอะไรอะค่ะ
เออ
แล้วก็ตอนที่เขาเปิดรูปให้ดูคือหนูนึกว่าล้อเล่น
ๆ อา
เออ
แต่ว่าก็ก็เรื่องจริงค่ะ
พอ เออพอพอไปเห็นด้วยตัวเองมันยังไงคะ?
เออ
ได้เห็นเออได้ไปตะเวนดูไหม
ไม่
ได้ได้ไปดูด้วยไหม
วันนั้นเลิกกองดึกค่ะ
อา
แล้วก็เหมือนว่ามันมันเริ่มหายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าให้คนถ่ายรูปให้ทุกอันมาเก็บ
อือๆ ๆ
เออ
ไว้
อืมอืม
อืม
คุยกับพี่ณเดชน์ยังไงบ้างคะถามเขาว่ายังไงบ้างคะ
ได้ถามเขาไหมเขาแอบทำยังไง
ก็ก็ก็ถามเขาว่าทำไมถึงบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเขาอยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออหลายคนแซวว่าพี่แบร์เขาคลั่งรักเรามาก
เออ
โดนยกตำแหน่งเป็นคนข้างรัก
ที่สุด
ปกติ Valentine's Day หนูจะเป็นคนทำเซอร์ไพรส์นู่นนี่
อืม
เออ
นั่นนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ให้พี่ณเดชน์จัดการเลยเพราะว่าถ่ายละครค่ะไม่หนูไม่ได้ลืมแล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
เออ
เขาก็เลยแบบว่ารวบยอดที่ไม่ไม่ได้plan
เออ
อะไรมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบิ๊กบึ้มแบบว่าขึ้นบิลบอร์ดเลย
เราได้ลุ้นไว้ไหมว่าปีนี้เขาจะทำอะไรให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีตะกิดหรือมีสะกิดใจสักนิดไหมว่าเขาจะทำอะไรให้เราไหม
อะไรนะคะ ไม่ไม่คิดเลยค่ะ
อืม
unexpected สุดๆเลยว่า
อืม
จะจะอลังการขนาดนั้น
เออพอพอคนเขาอืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เรามีวางแผนไหมว่าจะไปวาเลนไทน์ที่ไหนกันทั้งคู่
จริงๆจริง ๆ แล้วอะค่ะ เราแบบก็ไปแบบไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วหนูก็นึกว่าจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
เออ พอ พอคนเห็นว่าวาเลนไทน์คือบิลบอร์ดไปแล้ว เขาวางคิดแล้วว่า ถ้า
จะต้อง
อิเวนต์ใหญ่กว่านี้มันจะต้อ้งเวอร์กว่านี้หรือเปล่า
โอ ย
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้ แต่ว่าแต่ว่าก็หนูว่าปกติพี่ณเดชน์ไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำอะไรใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
อืม
เออ
มันก็มันก็ like unexpected สุด ๆ เลยค่ะ
เออ
อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้มั้งคะ
เหมือนเหมือนเหมือนคนก็บอกว่าณเดชน์ทำให้ผู้ชายทั้งประเทศอยู่ยากเพราะว่าเล่นใหญ่มาก
แล้วพอเรา
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าในวันนั้นเพื่อนทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย you เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เออ
แล้วเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม พอไปเจอพี่ณเดชน์หลังจากที่เห็นบิลบอร์ดอะไรทั้งหมดพูดกับเขาว่ายังไงบ้างอะขอบคุณ
ก็ขอบคุณค่ะ
เออ
ไหว้สวย
วันวันวาเลนไทน์วันนั้นเรามี moment อื่นกันอีกไหมญาญ่านอกจากเรื่องบิลบอร์ดอันนั้นแล้ว
จริงๆไม่ไม่ได้เจอกันค่ะใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่าบิลบอร์ดเป็นตัวแทนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ่ายละครกันทั้งคู่
อืม
แล้วเรามี
แล้วพอหลังจากนั้นไปเขามีเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเตรียมการยังไงบ้างต้องไปเช่าอะไรยังไงมะ
นี่ไง
ค่ะก็เหมือนแม่เล่าให้ฟังค่ะเหมือนพี่ณเดชน์คุยกับแม่ไว้ก่อนอะไร
ว่า
ซึ่งแม่
ตอนแรกเขาจะแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าก็โดนเบรก
แม่แม่เล่าว่ายังไงบ้าง
ก็เหมือนน่าจะน่าจะบิลบอร์ดเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าแม่บอกว่าแค่ไม่ต้องเยอะหรอกเสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่แต่แม่ก็เก็บความลับเก่ง
ทุกคนเก็บความลับเก่งมากค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทุกคนเก็บความลับได้ขนาดนั้น
เออ
อย่างรูปถูกใจไหมคะที่เขาเลือกมา
มันแบบว่าลูกห้าปีที่แล้ว
ดีค่ะเป็นเป็นรูปที่เราถ่ายแบบประมาณสี่ห้าปีที่แล้วแล้วค่ะ
อืมอืม
อันนั้นเป็นรูปที่ใครถ่ายพี่ณเดชน์ถ่ายหรือใครเป็นคนถ่าย
ถ่ายสตู
ถ่ายสตูค่ะถ่าย
เออ
ก็จำนานนานแล้วค่ะรูปนานแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าเป็นชุดที่เรา
อืมอืม
แต่
ทั้งคู่ชอบด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างนี้
เป็นรูปที่ถ่ายเล่นนะคะ
อ๋อ
อันนั้นคือถ่ายเล่นเหรอยาย่า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนั้นคือ
มันดู ทำไมมันจึ้งขนาดนั้น
<laughs> อันนั้น
อ่าเป็น
และยาย่าอย่างที่เขาบอกว่าณเดชน์เป็นคนข้างรักแล้วเขาเป็นคนข้างรักอย่างนั้นจริงไหม
ถ่ายเล่น
เออ
จริงกะ
ค่ะ
เออ
หมายถึงการ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
การ การปฏิบัติตัวของเขาปฏิบัติตัวของเขากับเราอะมันก็ว่าเออเขาจะแบบค่อนข้างจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็หนูว่าหนูว่าเมื่อเมื่อเหมือนแบบหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ได้ได้มีเวลาแบบแบบทบทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม
like lovely มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อือหือ
แสดงว่าหวานขึ้นเรื่อยๆหวานขึ้นทุกวัน
หวานขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าก็
เออ
อย่า
ก็ก็สม่ำเสมอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะแค่เขาแบบ
เออ
อาจจะ
ออกข้างนอกมากขึ้นแค่
เออ เออ
อ่ะอย่างอย่าง
นั้นเอง
หมายถึงว่า
พรุ่งนี้วันเกิดเราจะลุ้นเซอร์ไพรส์
ชุด
เออ
ใหญ่บึกบึ้มอีกไหม
ก็นะ
อืม
คะ
ไม่หรอกค่ะหนูหนูว่าหนูว่าปีละครั้งก็พอแล้วค่ะ
อืม
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพี่เนี่ยทำงานค่ะพรุ่งนี้
อืม
อ่าไม่แน่นะ
พรุ่งนี้เขาก็ทำงาน
เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
เออเพราะตอนวาเลนไทน์เขาก็ทำงาน
ไม่น่านะ
พูดเลยดอก
เออ
อ่ะไม่หนูไม่รู้ค่ะก็
อย่างนี้เป็นงี้เป็นโจทย์ยากสำหรับย่าไหมคะถ้าโอกาสพิเศษต่อๆไปเรา
เออ
ขอสำหรับ
ถ้า
จะต้อง
เขาอะ
เราทำต้องต้องทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูคงไม่ไม่ขึ้นบิลบอร์ด แต่ว่าก็คงต้องคิดอะไร
เออ
ที่ที่แบบว่าใหญ่พออะไรอย่างเงี้
นิดนึงเนาะเอ
เออเออ
ยค่ะ
อ
เอออะอย่างเมื่อวานก็ไปมีปาตรงปาร์ตี้กันวัน
อืม ที
ใช่
เกิดเล็กๆ
วันเกิดใช่ไหม
ก็
อืม
ย่าเกิดสิบแปดพี่หมากเกิดสิบเก้าค่ะก็
ค่ะ
อืม
เอ่อทุกๆปีเราก็จะรวมยอดทีเดียวค่ะ
จ้ะ
เออเออ
เออ
มีให้ของขวัญเขาไปด้วยฟังพี่หมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลือกให้เป็นอะไรกันคะ
อืม
เอ่อจริงๆเอ่อเป็นเอ่อ music box ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
กล่องตี
เครื่องเล่นดนตรีแบบว่าของเก่าอะไร
อืมอืมแล้วของเราเองได้รับอะไรบ้างไหมคะวันเกิด
ยังไม่ถึงวันเกิดหนูค่ะ
เออเออ
เออ
อืม
ยังไม่รู้
แต่ว่า
อยากได้อะไรไหมคะปีนี้พูดพูดลอยๆเลยค่ะพูดลอย
อุ้ยไม่เอาแล้วพอแล้ว
เออลองลองพูดลอยๆพรุ่งนี้อาจจะมาเออ
พรุ่งนี้อาจจะมีอีกสักบิลบอร์ด
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำจริง
เพราะอย่างตอนนี้คนก็เลยคาดหวังว่าถ้าจะคุกเข่าขอแต่งงานมันต้องใหญ่กว่านี้
เออมันใหญ่กว่านี้ไง
เออ
หนูเชื่อว่าอาจจะ like ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อื มอืม
แต่ดูเหมือนญาญ่าหวั่นใจแล้วนะ มีความหวั่นใจว่ามันจะต้อง
โอ้ย ไม่ไม่รู้ค่ะ
เออเออ
แล้ววันวันว่าจะมา
ยังยังไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยค่ะก็เลยแบบ
อ่า
แล้ววันวันว่าจะเซอร์ไพรส์มาเร็วๆนี้ไหมย่า
ไม่รู้อะ หนูว่าไม่ค่ะ
เพราะว่า
อืม
อืม
พี่ณเดชน์เขารักจุกอกแล้วนะ
อื
รักจุกอก
ม
มันสุดๆแล้วนะ
เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าไม่
ญาญ่ารู้ไหมว่าตอนนี้ญาญ่าเขินมากอ่ะ
ค่ะหนูก็หนูจักรแลเปียกแล้ว
หนูใส่
ทั้งนั้นที่ในนี้หนาวมากเออ
เออ เอออะอย่างอย่างอย่างเมื่อวานพอมีภาพออกมาหลายๆคนก็แซวว่าคางไหล่เราเป็นของพี่ณเดชน์ไป
เออ
อื
แล้วเขามักจะเอาคางมาวาง
ม
เกยเกย
ค่ะ จริงๆเขาดูแมนๆขนาดนั้นแต่จริงๆเขาแบบ
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งใช่ใช่
เออ
พี่อ้อนไหมย่า
ค่ะ ค่ะขี้อ้อน
ไปไหน
อ้อน
ค่ะ
เออแล้ว
เก่งมาก
อืม
แล้วเวลาถ่ายรูปเขาจะไปท่านี้ตลอดเลยเหรอคะ
อิ่มมั้งคะ
อิ่ม
กินข้าวเยอะเลยต้องพิงนิดนึง
ใจ หรอ
เออเป็นท่าประจำไปเนาะของเราเออ
โอเคนะนะโอเคนะ
อ่ะโอเค
เรื่องอีกเรื่อง
ย่า
หนังที่ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นนิดนึงเหมือน
อ๋อ
ก่อนอันนี้ก่อนก่อนจะฉายเขาก็มีดราม่า
แบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนก่อนก่อนจะฉายเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีดราม่า
ค่ะก็ก็เข้าใจทุกฝ่ายค่ะ แต่ว่าก็ สำหรับหนูอะหนูแบบดีใจมากที่ได้พากย์เรื่องนี้ค่ะ
อ๋อใช่
ก็ สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาได้ด้วยดี
อืมแต่เหมือนพอหนังฉายทุกคนก็กลับมาชมว่าแบบเหมาะแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยจริงๆอยากให้เขาได้ลองเปิดใจอะไรยังไงก่อน
ค่ะ ค่ะก็ก็เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าแบบเรื่องเสียงหนูก็มันก็เป็นอะไรที่แบบคนก็ติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ แต่ว่า
อืม
การพากย์ครั้งนี้แบบแบบทุ่มเทมากๆแบบหลายวันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่คนดูแล้วชอบ
รู้สึกว่า
อยากให้ไปดูกันเยอะ
เออรู้สึกไงพอมันเปิดตัวแล้วรายได้มันสวนทางกับคำวิจารณ์รายได้มันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
ๆ ดีใจสิคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็คือเขาคือแบบ
อืม
เจ้าหญิงดิสนีย์ที่เป็น Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใครที่ดูก็จะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ เพราะว่าวัฒนธรรมมันมันใกล้เคียงกับกับบ้านเรามาก
ตอนตอนรับงานเราย่าคิดก่อนไหมว่าจะมีดราม่าเพราะมันมีประเด็นดรา
ตอนตอน
ๆอุ้ยหนูคิดเยอะมากเลยค่ะก่อนก่อนรับอะไรที่เป็นการพากย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม่ากว่านี้มาแล้ว เออ
คิดเยอะ เพราะแค่การอ่านภาษาไทยเร็วๆหนูยังแบบแทบจะสะดุดอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็
อืม
อยากเพราะว่าเขาคือเจ้าหญิงแบบแบบ Southeast Asia คนแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแอบน้อยใจไหมคะแบบมันยังไม่ได้ฉายเลยแล้วก็
แต่แต่
อุ้ยไม่ไม่น้อยใจเลยค่ะ
มาว่ากันก่อน
หนูก็ตื่นเต้น หนูก็เครียดทุกวันเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะออก
โอเค
จะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม
โอเคนะ
โอเคไหมขอบคุณนะคะ
โอเคค่
อ่า
ขอบคุณค่
ะ
ย่า
พี่
ะ